Give me one look. I want you.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับตู Soundtiss อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อีกเช่นเคยค่ะ เราก็มีลุคแต่งหน้าแบบเกาหลีนั่นเอง แต่ในวันนี้นะคะเราจะใช้เครื่องสำอางสายฝอทั้งหมด ซึ่งตู่นะคะก็ได้รับคำท้าทายมานะคะว่าเครื่องสำอางสายฝอเนี่ยจะมาแต่งหน้าให้เป็นเกาหลีได้ไหม บอกเลยนะคะว่า เบเบมาก เพราะว่าเครื่องสำอางสายฝอของเรานะคะ ก็สามารถ adapt นะคะมาแต่งหน้าแบบเกาหลีได้ง่าย ๆเลยนะคะ แบบนี้ลุคนี้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าหน้าตาของตู่จะไทยๆแต่ก็พยายามแต่งมาให้เกาหลีที่สุดนะคะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเครื่องสำอางสายฝอจะแต่งมาเป็นเกาหลีอย่างไร
อันดับแรกนะคะเราก็จะมาลงรองพื้นนะคะของจอร์ดาน่านั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้นะคะบอกเลยนะคะว่ากันน้ำสุดๆนะคะและที่สำคัญติดแน่นทนนานและคุมมันมากๆนะคะตัวนี้เนี่ยมีความ matte สูงมากจริงๆนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ใช้สีที่เข้มขึ้นนะคะมาทำการ contour ใบหน้าของเรานะคะให้หน้าของเราเนี่ยดูเรียวนะคะแล้วก็ดูตอบมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็มาทาแป้งพับนะคะซึ่งแป้งพับเนี่ยตู่ก็ใช้ของจอร์ดาน่าอีกเช่นกันนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแป้งหน้าเด็กนั่นเองนะคะเพราะว่าทาแล้วเนี่ยหน้าดูเด็กนะคะหน้าดูผ่องสุดๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ต่อไปนะคะก็ใช้สีที่เข้มขึ้นอีกเช่นกันนะคะมาทำการ contour ใบหน้าย้ำอีกรอบนะคะเพื่อให้หน้าของเราเนี่ยนะคะชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ทำการไล้สันดั้งอีกด้วยนะคะ
หลังจากนั้นนะคะก็เขียนคิ้วนะคะ ซึ่งในวันนี้ตู่จะเขียนคิ้วของตู่เนี่ยให้มันอ่าค่อนข้างที่จะตรงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องตั้งใจเขียนมากนะคะ เพราะคนเกาหลีเนี่ยคิ้วไม่ได้เป๊ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทาอายแชโดว์ไปที่เปลือกตาของเรานะคะ โดยใช้สีน้ำตาลธรรมชาติลงก่อนอันดับแรกนะคะ เป็นสีน้ำตาลที่ธรรมชาติมากๆนะคะ คือทาไปเรียนเนี่ยไม่มีใครจับได้นะคะ ต่อไปนะคะใช้สีออกสีส้มๆทองๆนะคะ ทาไปให้ทั่วเปลือกตาบนเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็เขียนอายไลเนอร์นะคะ แบบดินสอนะคะ ให้ชิดขอบตาบนมากที่สุดเพื่อความธรรมชาตินั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ทำการดัดขนตาได้เลยนะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าเช่นเคยค่ะ ปัดย้ำๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ติดขนตานั่นเองนะคะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาปัดแก้มกันนะคะซึ่งสีที่ตู่เลือกใช้นะคะก็จะเป็นสีออกชมพูพีชๆนั่นเองนะคะ
เอาละค่ะแล้วก็จะมาทาลิปสติกกันนะคะ ซึ่งเบอร์แรกที่ตู่ใช้นะคะก็คือเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ หรือว่าเคลบูเล่นั่นเองนะคะ เบอร์นี้นะคะก็จะออกเป็นสีชมพูนะคะ หวานๆ เข้ากับสีแก้มมากๆนะคะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ หรือว่าเป็น Strawberry Cheesecake นั่นเองนะคะ ชื่อเขาก็หวานอยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่าสีนี้เนี่ยเป็นสีชมพูที่หวานสุดๆเลยนะคะสำหรับสีนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์เจ็ด นะคะ หรือว่าทิรามิสุนั่นเองนะคะสำหรับสีนี้เนี่ยก็จะเป็นสีที่เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ จะคล้ายๆกับ ศูนย์หนึ่ง แต่ว่าจะเข้มกว่านะคะ จะทำให้ดูเป็นสาวมั่นมากกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์เก้า นะคะ หรือว่า Rose Macaron นั่นเองนะคะสำหรับสีนี้เนี่ยก็จะเป็นสีชมพูที่แบบว่าไม่จี๊ดจ๊าดมากเกินไปนะคะ คือสวยมากๆเลยนะคะสำหรับสีนี้ เอาละค่ะ เราก็จะมาสรุปกันเลยนะคะกับแบรนด์ Jordana ของเรานะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่ made in ยู เอส เอ นะคะ แล้วก็ลิปสติกที่ตู่ทาไปทั้งหมดสีสีนะคะ เป็นสีสีที่ควรมีมากๆนะคะ เพราะว่ามันสวยมากๆ
เอาละค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ How to look เกาหลีแบบนี้นะคะ โดยใช้เครื่องสำอางสายฝอนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะได้ลุคไหนก็สามารถ request เข้ามาได้นะคะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ